สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ข้าเจ้ากำลังสิขางัวพี่น้องเอาจักพูดบ่ เออพี่น้องออกแล้วบัดนี้ เอาหลายตัวอยู่
เอาครับพี่น้องวันนี้ผมเก็บปลาออกเด้อ
มามาพ่อใหญ่มา นั่นนะหันไปเบิ่งนั่น โอ้ย อุ้ยพ่อใหญ่กันน่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า ข้าเจ้ากำลังสิขางัวพี่น้องเอาจักพูดบ่ <laughs> เดี๋ยวน้ำจักพูดบ่เพิ่นสิขางัวแดง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
<laughs> พ่อใหญ่ขาแล้วไปงัว
กำลังขันคออยู่ครับพี่น้อง
<laughs>
สวัสดีตอนเช้าๆพี่น้อง
กำลังขันคออยู่พ่อใหญ่ปอมว่า
ข้อขาอยู่นี่
เป็น ประวัติศาสตร์ช่องแล้วพี่น้องตอนนี้เอามีเครื่องสูบน้ำ
ป้าไม่พ่อใหญ่สากข่อยดิน่ะนะ แตกดิน่ะ
บ่ดีก็ทิ่มไป
ไม่ พากันมาสูบน้ำจ้าพี่น้อง
เอา สวัสดีครับสวัสดีตอนสวยๆว่าท่านได้กินหนวดเขาว่าน้ำดอก
กำลังสิขากันแล้ว
เราต้องตั้งเคียงกันเนาะสิสู่ป่าได้ครับมัน
เออพะยุพะใหญ่บัดนี้
บ่ได้มาเปิดไว้จิงเงี้ยเขาต้นแม่น้ำมันบ่เติมไหม
โอ้ก็ยังว่าสิเติม
พ่อใหญ่เอาแกพี่บัดเอามุมพี่
ใส่ก็สิเอารถมาดึงเคียงอยู่นี่มันสิ
<laughs> พอสุกก็กำลังมาฮอดพี่น้อง
เลื่อนคือบ่เลื่อนเราก็ต้องเบิ่ง
ครับ
เออ อย่าเสือว่าได้ไปเอิ้นพะยหันเด้อ
ให้ละตัวเปิดน้ำมันมันลง ตัวนี้วะ นี่ที่ไหนเปิด
เปิด มันมันลงเองเนาะบ่ได้เปิดน้ำมันหรอก
เอา เอาเอาเอาลงเอาลงทางกันนะเอา ตาดกันนะ ถึงกันนะเอา
แม่นนี่
<laughs> พี่น้องพากันมีแต่ลองผิดลองถูก <laughs> ติดแล้วบัด
เอาไปเนี่ยเอาเอาไปไม่ได้นั่ง เออมันออกแห้งออกปลาที่ไหน
อย่างเย็นอันนี้ กำลังออก กำลังออก
เล่นเชียงกันยังไง
แย่งน้ำออกกันยังพอเอา แย่งน้ำออกกันยังพอเอาไว้นี่น้ำมันเต็มเลย
น้ำมันเต็มแล้วใช้อันฝาดิ
เสียงยังเหรอ
ฝาอยู่ใส่ฝาปิดอ่ะ
บอกยัง
เล่นขึ้นเล่นขึ้น เล่นขึ้นอีก
เร่งเร่งน้ำออกกัน
สุดแล้วมันสุดแล้ว
เล่นขึ้นอีก
เร่งไปเลย
มันสุดแล้ว
แล้ว
อ๋อที่ได้ตั้งนี่ น้ำมันก็ได้พูดน้ำเป็นไง
มันแม่นอยู่บ่เสียง
นี่น้ำมันเต็มแล้วนี่ เขาบ่เร่ง เร่งมันขึ้นแล้วก็เราจังพอเราก็ได้
เออพี่น้องออกแล้วบัด
ทำงานของพ่อ เร่ง ไม่ใจห้อง ไว้สักกัน ไหนไปต่อ
มัน
ยัง บ่เล่นตัวดีๆบ่ขึ้น
อืม
เร่งมันขึ้นก็น่าจังพรเราได้อยู่ มันเลยขึ้นก็พอ เอาละทำนั่นแหละพ่อเดี๋ยวไปเร่งสูงหรอกเขาว่า จะเร่งแห้งไหลเอานอนก็ได้ มันอยู่ไปก่อน แล้วต้องเร่งทางน้ำออกเขาแล้วเขาแล้ว เขาเรามันแก่ เออทำไมกับพ่อเราทำไมกับผมเขา
เที่ยวเด็ดตะเคียงอยู่บัดมือละพะยปอมมาดิ <laughs>
แต่เรื่องนี้มันแสบบ่พอ
พี่น่ะ น้ำใกล้บกแล้วจ้า
เอาไปหมกแสบ
น้ำใกล้บกแล้วน้ำใกล้บกแล้ว พี่น้อง
มันโตเลย
เอาผมมาเลยจักถุงเนี่ย
โอ้โหพุ่นอะป้า
ถุงแม่ถุงแม่ถุงใจผมถุงหนึ่ง
พุ่นอะป้าเต้นกันทางพุ่นแล้วพุ่นอะ
มาแล้ว
พุ่นอะอุ้ยพุ่นอะพี่น้องเฮ็ดจุลุยพุ่นอะ
เอากับเบิ่งมันนี่ละ หน่อยกันลุย
พุ่นอะตัวน้องเต้นขึ้นพุ่นเหรอ น้ำใกล้บกแล้ว อุ้ยพี่น้อง
นี่คือไปรอดมันลงกันได้ดิ
พี่น้องเห็นไหมพุ่นน่ะน้ำกลนกันขึ้นมาอยู่พุ่นน่ะ โอ้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้อง
ยังเนี่ย
น้ำพุ่นน่ะตัวนั้นตัวใหญ่เลย <laughs> โอ้จังมาน้ำกลนกันเลยไล่ไล่ขึ้นมา
โอ้ยขึ้นมาได้สองเลย
ฮะ
สองตัว
นั่นแล้วบ่อันเบ้าถุงไปใส่ก้อนมันสิลงมันสิขึ้นไปเทิงปลายหญ้า
พี่น้อง
สามตัวน้ำกลนกันขึ้นมาอยู่นี่ สิมีสามตัวซ้ำนี่เด้
โอ้
ปลาดุกตอดมือแล้วทางพุ่นมัน พี่น้อง สุใจเอาถุงมาเด้อสิขึ้นไปเด้อเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว่า น้ำมันเบิดบ่ เอาหน้าก็
ขี้ต้มเขาบ่
เอาขึ้นมาเล่ง
ปีละก้อน ปีละก้อนก็ได้ น้ำมันเสมอต้น
มันมันเล่งมันถึงไม่
ปาน
เอาอีกน้อยกันเนี่ย
เจ้ามันบ่เข่าดิเนี่ย
นั่นนั่นเห็นบ่ นั่นตัวหนึ่งเออ
นี่มันมาทันแล้ว
ป้าสองสามตัวเตะเขา
เออ
ไอ้แกแม่งถึงว่า
อันหลายย่านไปเห็นซะเด้
กำลังหยวกดาบอยู่ ไม่ตายมันนะ
พุ่นพุ่นต้นตัวใหญ่ๆอ่ะนั่นอยู่ในบวกนั่น
ใช้กระดูกก่อนควักขวดมาเลย
นั่นล่ะเห็นบ่
นั่นแหละ
นั่นล่ะตัวบักใหญ่เลย
ป้าตัวใหญ่แต่
นั่นล่ะย่านเพิ่นบ่เห็น เว้ยอืม ตัวนี้ลงมาแล้ว เนี่ยตัวนี้กำลังขึ้นไปไหมเนี่ย
จมมา
ไหลออก
เอาไปอีกห้อง อ่า
ตาเบิ่นขึ้นมาก่อนพี่น้องน้ำประทันได้บกคักอยู่ โซ่กันนะจับโซ่กันนะ เฮ้ย <laughs> ลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาหลายตัวอยู่ น้ำ น้ำใกล้บกแล้ว
ต้องเอาปลาออก
โอ้พระดับปลาคอโอ้
ปลามันเข้ามาอัดเราไม่ได้บกขึ้น ปลามันเข้ามาเนี่ย
พ่อละ น้ำซ้ำนั่นเฮาพ่องูบ่ได้อยู่บ่แม่นบ่
บ่มีผี
อ่ะพี่น้องบกแล้วบ้านนี่บกแล้วบกแล้ว
ปลาดุกมันสิเสียปลาคอนบ่เสียดอก
เนี่ยมันขึ้นกว่าจะซ้ำนั่นละ
ซ้ำนี่ก็พ่อได้อยู่ดอก
ปลาดุกมันไม่เสีย
โอ้ยพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพ่อ
พอสุก เพียปลาคอตัวนึงอ่ะ
เนี่ยเย็บนั่นละ
เดี๋ยวหาปลาดุกกันนี่มันเอานี่เนี่ยเนี่ย
เห็นมือตัวเม็ดเลยเป็น
ใส่
มันเล่นข่อยแล้วว่าหัน
ไปบ่ได้
โอ้นั่นน่ะปลาดุกโอ้ปลาดุกตะพ่องามๆเลยตอน
นี่
เพราะน้ำในลำมันก็ไหลอยู่เพราะปิดมันก็อัดไว้มันก็บ่
เอาว่าปลาคอใหญ่นี่
เด้อ
ออกมาอีก
ปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้แม่งบิดเต้าหน่อยก็มี นั่นปลาคอหน่อยตัวนึงพอสุกเออ
โอ้ย
เพื่อนปีนขึ้นไปหลายอยู่ติเฮาบ่ได้มาอยู่ทางนี้
เดี๋ยวจะหาก่อน
เอาเอาเอา
โอ้ย
เอา
ผู้ตัวใหญ่แล้วก็จับยากไป
เออ
ว่าไม่ได้ย่านเหยียบปลาดุก
โอ้ก็ตาดีแต่ก็เลี้ยวเห็นข่อยคือบ่เห็น <laughs> บ่ทันได้ขวดหาดีอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวเราตักปลาดุกกันเด้อปลาดุกมัน
เอาเลยนั่นนั่นนั่นลอยอยู่นั่น
เอาคู่ถังบ่
เจ้าอยู่เจ้าอยู่
จ้ะ
ไปปลอมแล้วสิเอาแล้วเราไป
เอาไปนี่
เอาลูกติด
ปลาดุก โอ้กำแบบนี้มันก็
ปลาลูกใหญ่กับมีต้น
เอา
เท่แหละ ปลาดุกลงเนี่ยตัวนี้
เก็บหอยสุดใจ
นี่ดิ หลับตาด้วย
พุ่นพุ่นไฟสุกลอยมาอยู่พุ่นตัวหนึ่ง
ตัวนี้นี่
ปลาดุกอืม
ปลาดุกคอ
บ่แล้วดุกคักๆนี่แหล้ว
ปลาปลาหน่อยๆได้หลาย
โอ้พุ่นอ่ะโอ้ปลาดุกตัวบักงามเลยมีแต่พ่องงามๆเลย
เอา มึงจับอะไรดิ เดี๋ยวมึงมาพี่
ปลาดุกมันต้องใจเย็นๆ
โอ้
ยุกยุกยุกกะโหลกนี่ก็หลายดิ
หลายอยู่
อยู่บนอยู่หันละ
อืมเห็นไปอยู่หั่นล่ะ
ต้องไปหาดังไฟถ่า
เออหาพื้นมารถมามือ
ให้ยังกินล่ะ
จะได้กินปลามันก็ได้ก็สิกล้วยสิต้มยังก็สิตัว เอาแม่งปลาหน่อยแม่เป็น
เอาครับลงถึงถึงรถพอแค่หันละ
อืมแม่นต้องต้ม
เอาไป
โอ้ปลาดุกหลายอยู่ต้น
แต่ดุกหลายมันยังบ่อยู่ไง
เออ
เอา
โอ้ยน้อยหลอนพ้นเสียปลาดุกอ่ะ
นี่ละทำนี่ตุ่มโตเลย
ไฟสุกนี่อยู่บวกนี่
เอ้าครับพี่น้องวันนี้ลงเก็บปลาเราเด้อบาดเนี่ย
มามาพ่อใหญ่มา
หาอยู่ที่ปลาดุก
นี่นี่
โอ้
โอ้ยพ่อใหญ่ปอม
ไง
นี่ในบวกนี่
ระวังนะความเอ้ย
มันเป็นแนวอะไรหรอก
ปลาคอปลาดุก คอยถือเลยที่นี่ปวดนี่มือมือมืออยู่นี่
นี่นี่นี่บวกหนึ่ง
มันไปยุบสุดบวกเดียว
นี่ เออนี่บวกหนึ่ง
เดี๋ยวมันกัด เนี่ยลงไปหาเฮาบ่ได้จังน้อย
ต้นต้นต้นนึงเต้นขันแท้หรือว่า
ไปเขียงหน่อย
ใส่
อันเต้นยุ่งแท้
มันขึ้นมาได้ดอก
ลงมาเก็บมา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 
หันอยู่หันละ
ต้องวันไปหาพื้น
เร็ว เก็บอ๋อบ่ต้องเว้าลงมาเก็บ
ไปอยากลงที่ยัง
ไปหาปลาดุกร้อยกันนี่ ปลาดุกมันจะมามันก็เสียนี่
เอารถแมคโครมายกไงมุ้ยขึ้นน้ำบ่
มาแล้วบอกแก้วแก้วกินแล้วตอนนี้แก้วกิน
ต้องเอา หาปลาดุกขึ้นก้อนนี่
กินยัง
กินอันเนี้ยมันข้าวบอกว่ากินได้เนี่ย
ต้นปลาดุกปลาเข็งอ่ะขนาดบ่บก
หนู <laughs> มันใหญ่ตายมันบ่กินใหญ่ตาย พ่อใหญ่คือเอาคักเอาแน่เถอะมีปลาเม็ดบ่ล่ะ
อืม
ปลาดุกไปใส่เบิดละ
นี่
อยู่หันล่ะพุ่นมันลงไปอยู่หม่องทอพุ่น
มันลงอยู่สินั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวกูถังเนื้อสาว
คันเฮาบ่ตักน้ำสาน้ำออกก่อน
บ่สาน้ำเอาบ่ได้ปลาดุก
โอ้ย
นั่นเด้คุน้อยนั่นเด้
เอาได้เดี๋ยวมันยัง
ฮะ
มันสิบ่ได้เบิดเนาะ
แม่น
แก้ว
เอาหมดหมดตัวนะ
เก็บไว้ก่อน
เอาถ้วยตักเอาต่อพ่อใหญ่นั่นเด้ถ้วย
ปลาดุกเอาไว้ที่หลังกัน เก็บย่ำใดก็ได้ดอกปลาดุก อันนี้เจ้าเก็บมือเย็นเนี่ยมันปลาดุก
พูดน่ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่นั่นนั่นแม่ถ้วยแม่พ่อใหญ่
น่า
ความลักษณะที่ดอกปลาดุกนะครับปลาดุก
มียุ่ง
ตัวนึงตายแล้ว
พุ่นพุ่นอยู่ลองหัวกะโหลกพุ่น
ไปรถ
อืมไปละ
เขาได้หมดละอ๋อก็หมุนดีแต่ว่าโอ้พี่ตัวนึงอีกเหรอเฮ้ยมันเขามันทั้งสองตัวนี่ไหม
ปลาดุกปลาดุกมันหมุนเขา
แต่ปลาดุก
โอ้ย
เฮ้ย
สาน้ำออกมันแห้งก่อนพ่อใหญ่
นี่ยันลูกใจเย็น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  ทางล่างอยู่พุ่น
เอ้ยเป๋เด้อ ผู้เป็นจิตเด่น
ตัวคอใหญ่มีอีกบ่
โอ้มาหากันแล้วมาหากันแล้ว
เบิดแล้ว
มาหากันแล้วมาหากันแล้ว
เป๋แล้ววะ
มีอยู่ดอกน้ำอยู่ในนี่ยังมีอยู่นี่
นี่
ตาย มุดลงอีกแก บุกไหม
เอาถวยไปสาวคือบ่ปลอมเห็ด
<laughs>
อันนี้มันกินข้าว
ปั่นปั่นแล้วสาว่าติ
ฟันละสาขึ้นแล้วยังเห็นมันตู่
เบิดเลย
ป้าก็ใส่มากัดโอ้โหแดงแดงแดง
ลงอีกแล้วผมบอก เล็กหน่อยว่าข้างหน้าหมดเลย
ไปเบิดเลยไปบ่ได้เลี้ยงตัวน้อยตัวใหญ่เลย
กำลังพากันเก็บปลาพี่น้อง
ข้างหน้านี่มันลงมาใส่ ลงมาทางนี้ ถึงเงียบไป
ปวด มันมาอาศัยหัวกะโหลกอะ เยอะ
ได้สิพอมาดูก่อน
อยู่นี่สองวะ
สองตัว
โอ้ยไอ้มันแดงกัดข่อยมันเสียเนี่ย
สองตัวสามตัวเลยละ มาหน่อยก่อน
ฟ้าหนูคงกันอยากดำ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นก่อนว่าสิเฮ็ดจั่งใด
ไฟฟ้าไหน
นี่เป็น
ฮะ
ฟ้าหนึ่ง
เออปั่นไว้ก่อน
หน่อยก่อน
ไม่เดี๋ยว
ไปเล่นกับมันบ่ได้ของมีหอกมีคมนี่
ได้บ่ล่ะปลาดุกอีแม่
นั่นแหละ
บ่ทันได้ <laughs> คันแล้วครูน้อยไปสาขึ้นพุ่นนะไฟสุกเฮ็ดบวกเฮ็ดบวกแล้วครูน้อยสาขึ้นเทิง
ปักเตียงลงน้ำบวกพอความครบแล้ว
เนียน ปวดงอกแอะแอะปะนะ ผมปลาข่อยขึ้นมา
ปลาขาวหน่อยน่าหลายว่ะ กุ้งก็หลายคนพวกหลายคน
โอ้ยก็ต้องหูนะ
อันนี้มีแม่สอง
ไอ้หวางยังบ่ได้ถึง
ปลาดุกคอ ปลาดุกคอ โอ้มันบ่แม่นปลาดุยเหลี่ยมเด้อ น้องเอ๋ย นั่น โอ้
อืมเปลี่ยนไป
มาอีกแล้
โอ
้
ตัวปลาดุกพี่น้อง
ว ย่า
อยู่ในกุ้งนะ
อันนั้นตัวน้อยเลือตัวใหญ่แม่นติ
ฟัง
เก็บไปไม่สูงถึงเยอะแต่
นี่ท่านเอาอยู่
โอ้เจ็บจังเลย จะป่ายังจับยากด้วย
โอ้
มันต้องเอาวิ่งมาเกาะไปเก็บก็
โอ้ โอ้
ว่าที่บอกจะเอาวิ่งนั่ง
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนั่นพอสุกพี
อ่า
โอ
่
งาม้งามได้ปลาดุกเนี่ย
ตัวปลาดุกพี่น้อง
โครงการแม่ใหญ่มุ้ยสิเอาวิ่งอันนั้นมาหาเอากุ้งนำ ว่าบ่ฮอด
เออ ใจก็เป็นสมองเลยหมดเลย
พี่น้องพากันหาปลากายปลาพะนะพอสุกลงไปเหยียบข้อปลาตัวบักไง
นี่ตัวนึงเนาะ
นั่นตัวหนึ่งเห็นตาหางไผแว่ยื่น
รอฟังอยู่เด้อปะปัวไป
โอ้ยสุดใจเอ้ยหาปลาเพิ่นบ่เศร้าขี้ตม
ปลา
อืม
คอใหญ่กับมีพุ่น
ปลาคอใหญ่ตัวบักใหญ่
นี่โพโลอยู่นี่เอา
นั่น
นี่กับปลาตัวนี้
<laughs> เราเก็บเอาเราบ่ขวดเราบ่ขวดขี้ตมไหม
ย้านปลาดุกเนาะ
ปลาปลาปลาไหล
ย้านย้านปลาดุกปักมือผม
ปลาน้ำฟังกินหัวดิ
ขึ้นละขึ้นมาเลยขึ้นตัวนี้
มันสิเอาหัวดิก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 ขึ้นแต่คันขี้ตมเลิกๆ
อีกเหลือมันใจสิขาดเนาะ
เทเอาปลาดุกน้ำพะเยปอมาล้างขี้ตมบอกแน่พอสุกมันสิตายก่อน
เดี๋ยว เราปลาไปล้างมันตาย
อืม
ล้างใส่ถุงเหล็กสองถุง
เอาปลาเทใส่ในถุงอ่ะ
มีปลาอย่างเนี้ยเลย
ปลาดุกปลาคอปลาหยังมีเบิดละ
ปลาหน่อยแล้วสิเพชรนั่นเด้ปลาหน่อยแล้วเพชรนั่น
สุดแนวปลา
ปลาน้อยมึง
ปลาหน่อยแล้วเพชรยังก่อน
เอาก้อยไป
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือ แนมใส่กันนะหันเต็ดลงน้ำ โอ
ว้าหลายตัวเลยไหม
้ นน่ะ
ว่ามันได้น้อยๆตัวนี้นะ
บ่
หิ
พอได้อยู่ได้กินอยู่
ใส่ดุกใส่ดุก
โอ้ปลาคอมันใหญ่ตัวน่ะ
คุณเดอยู่น้ำกันเด
ทั้งใต้นั่นล่ะ
ปลาคอกับตัวงามอยู่พุ่นน่ะ
เอ อ
นั่นอยู่หันก็มีอีกดิ
เบิดไป เอาเบิดเลย
เทลงเบิดเลย
นี่เหยียด
โอ้ได้กระตาหนึ่งเต็มเต็มพี่น้อง
ขอใหญ่กับนี่ตกนี่
โอ้เจ๋งตัวงามเนาะ
เออบัดนี้นี่มันจังเรียกได้บัดนี้เอาปลาเข็งไว้เพราะปลาเข็ง
เอา
เอ๊ะ
บ่ใหญ่บัด
เรียกปลาเลยเนาะ
อืม
ปลาดุกว่าปลาดุกไหม
อืมเป็นไงเป็นไดมื้อนี่
นี่แหละครับพี่น้องเขาก็ได้
พ่อใหญ่จบจับปลาคอขึ้นก็ได้
คอใหญ่สองตัวเด้อพ่อ
มันจับมัน
นั่นเห็นแต่หัวโคโมอยู่นั่น เออนั่นล่ะ
พ่อใหญ่บ่เห็นหง
โอ้ตัวซ้ำกันเลยตัวนี้
อุ้ยพ่อใหญ่ก็ได้
นี่
โอ้หนาคนไหม พี่น้อง
หนาคนละบ่แม่นหนาหมาเด้ครับนี่
สูบสระครั้งแรกพี่น้อง
มาหาปลาพี่น้อง
อืมมันต้องเจียกตัวมึงสิละ
ตาปลา
สูบสระครั้งแรกของ
เอา
เป็นได
ช่อง
รูปแล้วเฮากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่เนาะครับเนาะ
จ้ะ
เฮาก็สิเฮ็ดอยู่กินกันตัวบ่ทันกินของง่ายอยู่แต่มื้อเช้านี่ เอาเอาถุงมาใส่เด้อพอ
ตัวใดสิตัวใดสิต้มเฮาเดียว
เออ
เนียน
เรียกเรียกปลาคอไปตับปลาคอเด้อผสมเข้าบัด เอาไปให้ปิดคลิปเฮาเลยบัด
นี่ก็จังซี่เด้อครับพี่น้อง เอาเฮ็ด
โอ้ ยสุกใบปลาดุก
ไป เฮ็ดอยู่กินเฮาสิ ไปแบบใด
<laughs> บ่ทันหลาบบ่
ก็แบบใดก็จังว่าจังว่ากันเทื่อนึงเด้อครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สิขอคำว่าสวัสดีจากพี่จานองกันเด้อครับสวัสดีครับ
น้ำเตียน ครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนเดี๋ยว เอาได้เทียดกิน
ตัวปลาดุก
ปลาดุกก็ประคอไว้